สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ภาษาพาทีนักเรียนอยู่กับครูหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนจดหมาย แต่เราจะมาเขียนจดหมายส่วนตัวกันค่ะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราเขียนจดหมายกิจธุระใช่ไหมที่เป็นจดหมายในการเขียนลาป่วยลากิจมาหาคุณครู แต่วันนี้เราจะมาเขียนจดหมายส่วนตัว จดหมายส่วนตัวคืออะไรก็คือจดหมายที่นักเรียนเขียนให้ญาติสนิทมิตรสหาย ไม่ว่าจะเขียนให้คุณปู่เขียนให้คุณย่า เขียนให้ คุณอาที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าจะเขียนให้เพื่อนๆที่อยู่ในชั้นเดียวกันแต่อยู่คนละโรงเรียนก็ได้นะคะ ซึ่งจดหมายส่วนตัวมีลักษณะการเขียนอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ
การเขียนจดหมาย สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเต้ย เป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ วันนี้พี่ขออาสาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายให้กับน้องๆทุกคนครับ เมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับ การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสาร อาจเขียนถึงผู้ใหญ่ เพื่อน ครู เพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไป การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพ ญาติผู้ใหญ่ได้แก่ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอา เป็นต้น ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ พ่อแม่คำขึ้นต้น ถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ ถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง ปู่ย่าตายาย คำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพ ถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยาย ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ ที่อยู่ วันที่ คำขึ้นต้น ใจความ คำลงท้าย เป็นยังไงมั่งครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ที่อยู่ 57/7 ถนนช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 วันที่ 20 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น กราบเท้าคุณป้าที่เคารพ ใจความ เมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้าน คุณตาบ่นคิดถึงคุณป้า ผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบ เพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้าง ขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมจึงพยายามเรียนหนังสือ เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็ม ผมดีใจมาก คุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอ ผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่า การทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดี ผมจึงปฏิบัติตามทำให้ผมเรียนคณิตศาสตร์ดีขึ้น ผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าคุณป้าคงสบายดี ส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดี คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายวิชาการอยากขยันเรียน น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝาก และก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับ สุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ น้องๆต้องกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายส่วนตัวกันนะคะ สิ่งที่มีอันดับแรกก็คือ ที่อยู่นักเรียนต้องลงที่อยู่เหมือนเดิมนะ เพื่อสมมุติเวลาเขาเขียนกลับมาเขาจะได้เขียนกลับมาหานักเรียนถูกนะคะ ลงที่อยู่ของนักเรียนเมื่อลงที่อยู่เสร็จแล้ว ลงวันที่เขียนนะคะคุณครูลงวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เวลาขึ้นต้นนี่ครูสมมุติว่าเราเขียนหาเพื่อนนะ คุณครูให้นักเรียนเขียนหาเพื่อนนะคะของคุณครู ก็เขียนเลยเพื่อนชื่อวันดีก็เขียนว่าวันดีเพื่อนรัก ถ้าเขียนหาคุณครูต้องเรียนครูประจำชั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเขียนหาเพื่อนๆ เราสามารถขึ้นชื่อเพื่อนแล้วบอกว่าเพื่อนรักได้เลยนะคะ เมื่อเรามีที่อยู่ มีวันที่และมีคำขึ้นต้นเสร็จแล้ว เราก็ใส่เนื้อหา เราต้องการคุยอะไรกับเพื่อน หรือต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนนักเรียนก็เขียนเนื้อหาไปเลย พอเขียนเนื้อหาเสร็จแล้วคำลงท้ายก็ต้องมีเหมือนกันนะคะคำลงท้ายก็คือ รักและคิดถึงเสมอ และลงท้ายด้วยชื่อ ตรงนี้ครูเขียนว่าวันชัย แต่เวลานักเรียนเขียนตรงนี้ต้องลงชื่อใครคะ ลงชื่อใครเอ่ย ใช่แล้วนะคะ ส่วนนี้รักและคิดถึงเสมอให้ลงชื่อของนักเรียน เพราะวันดีคือชื่อเพื่อน รักและคิดถึงเสมอวันชัยก็คือชื่อของนักเรียนเอง นี่ครูตั้งชื่อว่าวันชัยเขียนหาวันดีนะ ดังนั้นครูเลยเขียนว่าวันดีเพื่อนรัก และรักและคิดถึงเสมอจากวันชัย เมื่อกี้นะคะ นักเรียนได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ ในวิดีโอจะเป็นการเขียนจดหมายส่งหาญาติใช่ไหมคะ หาคุณปู่คุณป้านะคะ แต่ที่ครูยกตัวอย่างมาตอนนี้ก็คือการเขียนจดหมายหาเพื่อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูภาระงานกันค่ะ ก่อนที่เรา มาดูในส่วนของไปรษณียากรค่ะ หน้าซองจดหมายนะคะ หน้าซองจดหมายเหมือนกัน เหมือนกับการเขียนจดหมายส่งคุณครูเลย มีชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่ง และชื่อและที่อยู่ผู้รับ ผู้ฝากส่งก็คือชื่อของนักเรียน ข้อมูลของนักเรียน ชื่อและที่อยู่ผู้รับก็เขียนชื่อเพื่อนใช่ไหมคะ เด็กชายวันชัยขยันศึกษาบ้านเลขที่ตำบลและอย่าลืมเลยว่าต้องมีรหัสไปรษณีย์นะคะ เมื่อเราเขียนบรรจุซองได้เขียนหน้าซองเสร็จแล้วก็ต้องติดดวงตราไปรษณียากร แล้วก็ไปส่งที่ไปรษณีย์นั่นเองนะคะ เพื่อเราจะได้เขียนไปหาเพื่อนที่อยู่คนละจังหวัดกันค่ะ เรามาดูภาระงานกันค่ะ ภาระงานวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดนะ ในหนังสือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัว ข้อที่ 5 หน้าที่ 95 และ 96 นะคะ ข้อที่ 5 หน้าที่ 95 เนี่ยจะเป็นการเขียนจ่าหน้าซอง การเขียนจ่าหน้าซองจดหมายหาเพื่อนนะคะ แล้วก็หน้าที่ 96 ก็จะเป็นเนื้อความที่นักเรียนต้องเขียน ก็คือเนื้อความหน้านี้ นักเรียนต้องเขียนเนื้อความแล้วก็มีรูปแบบการเขียนแบบนี้นะ เขียนที่อยู่ เขียนวันที่ เขียนชื่อเพื่อนสมมติก็เขียนว่า กันเพื่อนรักเนื้อความคืออะไร รักและคิดถึงเสมอจะสปาย ก็สปายเป็นคนเขียนหากันใช่ไหมคะ อย่าลืมนะทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวหรือไม่ก็ไลน์กลุ่มส่งงานนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ